อ่าอ่า <laughs> มีความวุ่นวายอ่ะสวัสดีค่ะแม่แอนคะ
ค่ะแม่
ฮะ ไฮไฮอ่าอ่า
โอเค โอเค
<laughs> อ่าตอน
ตอนนี้เราอยู่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่โรงแรมอะไรนะคะ
โอคูฮิดะฮอตสปริงพาร์ค
อ่า อ่า โอเค garden ป่ะ ไม่ใช่มันเป็น garden อะไรเนี่ย โอคุฮิตะคา garden เมื่อกี้นะ คือแบบหิมะตกตลอดทางเลยอ่ะแล้วหนาวมากเดี๋ยวไปดูคลิปกันว่าว่ามันหนาวยังไงตอนขับรถ
ใช่ อากาศไข่มาก ข้างทางหิมะเริ่มมีแล้วนะคะ
ปัดไม่ได้
โอ้ย นี่นี่นี่เห็นเหมือนกัน
นี่เป็นลานหิมะแล้วนะ
โอ้ย
เด็กๆ เป็นไงเด็กๆ อยากอยากเล่นหิมะอย่างเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เราโผล่มาที่สวิตเซอร์แลนด์แทนแล้วนะคะ
บ้าอย่าเวอร์อันนี้อากาศข้างนอกเมื่อกี้ผ่านอุณหภูมิมันบอกว่าลบแปดองศา
แปด
ตายอากาศกระชากขนาดนี้อุ้ยดูตรงนู้นลานสกีลานสกีค่ะ
นี่มีลานสกีลานสกี โอ้ โอ้โหโอ้โห
ป๊าป๊าขับรถไปไปอย่าโอ้โหมากตอนนี้มองไม่เห็น
สั่งพุงไปแล้วเป็นไงหนาวมาก แต่ว่าเราเราก็รอดชีวิตมาได้ฮะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเราก็มาถึงโรงแรมของเรา อันนี้เรามาถึงห้องพักแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ จริงๆก็ไม่แพงมาก ประมาณคืนละหมื่นหมื่นบาท นอนได้สี่คนรวมอาหารเช้าเย็นนะคะ ซึ่งแค่อาหารก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าไม่แพงแล้วนะคะ น้องเกรซน้องกายพาไปดูหน่อยค่ะ ทีละห้องเปิดประตูไป ประตูญี่ปุ่นเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงอีก
ถอดรองเท้ายังไม่เสร็จ
เปิดเลยเปิดเลย
คือแต่ละคนมีเรื่องกับ
อ่า โอ้ห้องสวยค่ะ ที่นี่ห้องสวยมาก
คืนนี้หนูนอนใต้โต๊ะได้ไหม
นะ ไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเขาจะมาแปลงร่าง อ่า ตรงนี้ก็ปกติเป็นห้องแบบ เสื่อปูเสื่อก็คือกลางวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถใช้ชีวิตกับโต๊ะอะไรเงี้ยกินข้าวนี้ได้
แล้วเดี๋ยว
แต่ว่า
ตอนเราไปกินข้าวอ่ะเขาก็จะมากางที่นอนให้
พอ เขาจะมา พอกลางคืนก็จะแปลงร่างเป็นที่นอน อ่ะส่วนตรงนี้ค่ะ ด้านนี้มีตู้อะไรบ้าง เปิดให้สำรวจสิ อันนี้ อันนี้มีที่นอน ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปปูนะ
นี่มองมา
วิวสวยไหมคะ
ถนนอะ
มองตั้งแต่เห็นหน้าน้องเกรซกับมาม่านี่แหละฮะสะท้อนไปสะท้อนมาตรงนั้นมีตู้อะไรอีกคะ
มันมีถนนอะ ตรงนี้มีถุง
เออมีชา นี่นี่เปิดเปิดไอ้กลมๆนี่หน่อยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้คือขนมแป้งแป้งแผ่น
อ๋อ เปิดกลมๆอ๋อนี่มีชุดชงชาด้วยนะคะ
ตอนเราเช็คอินมาใช่ไหม
ฮะ
เขาก็จะบอกห้องว่าห้องเราห้องนี้นะ
อ่า อ๋อ
แล้วก็ห้องอาหารอยู่ชั้นสองนะ
อ่า อ่า โอเค
ให้เรากินดินเนอร์ที่ห้องอาหาร
กินกินได้ถึงเนี่ย
มี dinner start มีไม่มีตั้งแต่หกโมงหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
มีสองรอบ อ๋อหลายรอบ
ละรอบที่เริ่มนะ
หลายรอบอืม
ซึ่งของเราอ่ะกินห้องมาตาตาบิ เราเลือกรอบสุดท้ายทุ่มครึ่ง
อ่าโอเค
ตอนเช้าเราเลือกรอบสุดท้ายเหมือนกันแปดโมงครึ่งนะ
อันนี้ อ่า อ่า
แล้วก็ที่นี่จะมีสปาด้วยสปาก็คือออนเซ็นประมาณนี้
อ๋อมีสปา อ่า นี่แปลนที่ใหญ่โตมากเลย
ใช่ก็จะมีทั้งซาวน่า
นี่มันก็จะมีมีห้องห้องอาบน้ำนี่เห็นไหม
แยกชายแยกหญิงนะมีซาวน่า
อ่าใช่หญิงนี่เข้ามา
แล้วก็จะมีห้องส่วนตัวออนเซ็นส่วนตัวของฝั่งหญิงฝั่งชาย
อ่า อ่า เราไปรวมกันตรงนี้เป็นสิเป็นสุกี้หม้อรวมอยู่ตรงนี้
แล้วก็จะมีเป็น public สุกี้หม้อรวม แต่สุกี้หม้อรวมอะคือใส่ชุดนี้ได
<laughs> อ๋อ
้
อ๋อนุ่งผ้าได้นุ่งผ้าได้อย่างนี้
นุ่งผ้าได้เฉพาะตอนออก
อย่างนี้ทุกคนก็อดเห็นของแม่แอนอ่ะดิ
ไม่ต้องดูหรอกไม่น่าดู มัน
นมแบนแบน
มันใช้การ
น้องแบนโอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิหมดเลยออกคลิปหมดตายตายตายหมดแล้ว เฮ้ยอย่าให้เสียชื่อบอกว่ามันจริงๆไม่แบนเออจริงๆอ่ะนั่นน่ะคือฟองน้ำ
โกยตั้งแต่ตะตุ่มนี่นี่โกยตั้งแต่ตะตุ่ม
<laughs> อ่ะเราไปกินข้าวดีไหมพูดเยอะเออรู้แล้ว
ครึ่งแล้วเหรอรอบทุ่มครึ่ง
อ๋อนี่กี่โมงละ
ไม่รู้กี่โมง
นี่ประมาณหกโมงไงอ่ะหกโมง
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งจะไปฟ้ามืดอย่างกันสองทุ่ม อ่าตอนนี้นะคะเป็นช่วงเย็นที่เราจะไปทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ อาหารเย็นเรากินที่ไหนกันคะมาม่าค่ะเออเนื่องจากว่าที่เราจองมามันรวมอาหารเช้าและอาหารเย็นด้วยนะคะอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นชุดยูกาเตะกันเรียบร้อยแล้วนะคะอ๋อยูกาตะอ๋อโอเคนะคะ จริงๆแอบไปแช่ออนเซ็นมาแล้วด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้จะถ่ายยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูว่าช่วงที่ไม่มีคนจะไปถ่ายให้ดู มันฟินมากเลยนะเพราะว่ามันอยู่แบบแบบอย่างเงี้ย
มันมีออนเซ็นแบบ
เออไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย
ตรงบ่อ
เนี่ยแบบอยู่ outdoor เออ
มีมี
เราไปแช่ตรงนู้น
แล้วก็มีแมวนวดอย่างนี้ด้วยเออ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขาไอ้นี่เล่นๆเอออันนี้ นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองดูว่าถ่ายได้ถ่ายไม่ได้แต่ว่าพรุ่งนี้เด็กๆจองที่จะเล่นอะไรกันคะ
เล่นอะไร
เล่นอะไรเอาเล่นหิมะไม่ใช่เหรอ
เออเล่นที่มา
อ่าอ่าที่นี่มันมีหิมะหรือเปล่าเนาะ
หนูจำไม่ได้ หนูไม่มีความจำได้
อ่ะ ห้องอาหารอยู่ไหนเนาะ
จำไม่
ห้องห้าเหรอครับหม่าม่าค่ะ
มาตาตาบะ
โอ้โห
โอ้ตาย
อ่านสิอันไหน
โทษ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  ห้ามันเป็น มันชื่อ
นี่ไงอ่านชื่อเนี่ยอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ชาคูเนี่ย อ่ะเราต้องหาห้องอะไรนะโอ้โหห้องก็เพียบเลยค่ะโอ้โหโรงแรมนี้ห้องใหญ่เยอะมากอะ ไม่อันนั้นไม่มีเก้าอี้นั่นไม่น่าจะใช่ไหมเอ้ยไม่มี ไม่มีรองเท้าเลย ฮะ ฮะ
B I P
โอ้ทำไมเขาไม่เขียนเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองวะจะได้อ่านออก
มาตาตา
<laughs> นี่นี่รู้แล้วอ่ะดูอันนี้
มาตาตาบิ
ไม่มีภาษาอังกฤษสักคำ <laughs> มันช่างถามเขาดีกว่า อ่าเดสกาอ๋อจ
เดสเหมือนเดิน
อ่ะ เออโถเดินผิดข้างอู้นี่มีเขียนชื่อไว้เลยนะคะ นี่ เออ เออไปเลย
อลังการมาก
ไหนคะ โอ้โห อลังการงานสร้างมากค่ะอู้มันอะไรน่ะมันมีไคเซกิด้วยมา
แกนั่งโน่นแกนั่งโน่น
อ่าอ่าแค่นั่งนู่นนั่นเป็นของเด็กค่ะ
ทำไปทำไป
จิ คำไปอ๋อคำไปคำไปคำไปเอามา
น้ำทำไป
อ่าคำไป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 อ่าคำไป อ่าก็มีเมนูให้ด้วยใช่ไหมหม่าม้าค่ะ
ใช่
อะไรบ้างคะ
เมนูเนี่ยเขามี
ไหน เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ไอ้เมื่อกี้กำเปยกำไป
เจ๊
กามเปยเนี่ย
เนี่ย คือ wine of plum เหล้าบ๊วย
อ๋อ
มันคือเหล้า <laughs> แกกินเหล้า
อร่อยไหมลาบบ๊วย
เกสบอก
มันก็ไม่แย่ใช่ไหม
มันมันเหมือนน้ำส้ม
เออเออเหมือนน้ำองุ่น
ฮะเหมือนน้ำส้มเหมือนน้ำองุ่นหรือ
เหมือนน้ำองุ่น
น้ำส้ม
เหมือนน้ำองุ่น
ของหนูน้ำส้ม
อ๋อของเด็กน้ำส้ม
อ๋อ อ๋อเด็กเขาไม่ให้กินอ่าไคเซกินะฮะมื้อนี้
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าหน้าตาเขาจัดมาอลังการงานสร้างมากเลย
อืม อลังการงานสร้างมากแล้วเรากินได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเขาให้มอง
ใจเย็นค่ะ โอ้ยเกสปิดก่อนปิดก่อนเขานึ่งอยู่
ฮะ ปิดก่อนปิดก่อนเขาเขานึ่งอยู่โอ้นี่
พี่ไทยแอสซอร์น่าจะอันนี้
รำคาญจุงบุย
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้เหรออ๋อ
อ่านสิเนี่ย
อ๋อ
ここでこれ、ここ、ここ。
ซาซิมิซาซิมิ
刺 身作り、これ。
อ๋อปลาดิบปลาดิบอ่า
これ。これは山ぶどう、ここね。はい。はい。
ให้ให้
ซาชิมิ
これ、チョウザメ。
ให้
โอเค
チョウザメ。
อ่าให้อ่านี่นี่นี่นะจิ้มกันอ่า
これ、チョウザメ。
อ่านี่ซาชิมิ
お客様。
คือ
กินของอิน
はい。
อ่า
チョウザメ、サーモン。これ、豆腐、豆腐、豆腐、これ、口に持って。
โอเคโชยุเหรออ๋อ
醤油はこれね。
อ๋อวาซาบิโอเคโอ้นี่ไงนี่ไงบีปิ้งปิ้งกันมาม่าสลัดสิกใช่ไหม
わさびね。入れるわさびね。
มากิน
อ่าเอามามากินเอาโอ้โอ้อะไรอีกอ่ะนี่ของเด็กๆค่ะ
はい、どうぞ。
อ๋อคือเอางี้ขอตัวกินก่อนดีกว่ามันจะเยอะแล้วเนี่ยเออ
ใช่ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น appetizer นะคะ
อ่า
อันนี้เขาบอกว่าให้เป็น mix
หมูหมู
mix คน
ไม่อ่าคนๆมา
กันแล้วกินยังไงเนี่ยกินไม่เป็นดองอะไรประมาณนี้ของเขา แล้วก็เขาจะมีซาซิมิ
และนี่คืออะไรเนี่ยมันมาทำไมเนี่ยมาไอ้ตรงกลางอ่ะ
คงเดี๋ยวรอเดือดก่อนค่ะ
หรือมันเป็นพ็อปหรือเปล่าคะแบบเอาให้สวยงาม
ไม่ไม่ไม่จุดไฟจริง จุดไฟจริง
อ๋อจุดไฟจริง
นะ
อ่า
อ่ะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเดี๋ยวมี steam dish นะคะ steam dish ก็คือในหม้อนึ่งนี้
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวก็จะมีฮิดะขึ้นไป grill บนนี้
เออ อ่ะเดี๋ยวกินที่ด่าให้ดูแล้วกันนะอย่างอื่นไม่กินให้ดูขอกินแหละ คือต้องบอกเลยมันใบผักใบหญ้ามากเลยนะมื้อนี้เนี่ยดูดิเปิดเปิดออกมานี่คืออันนี้กินไปแล้วจำนวนหนึ่งที่กินได้
ผักยาก
<laughs> สุขภาพดีมากบอกเลยอ่ะแล้วนี่คือลูกเดือยฮะ
อันนี้ อันนี้ใช่
ข้าวต้มลูกเดือยเหรอ
rice porridge with buckwheat leaf นะคะ
อื ม อืม
ข้าวต้มลูกเดือย
โอ้โหแบบ
แต่ละอย่าง
เขาเขาแบบว่า healthy สุดๆ <laughs> เกตเกตนั่นอะไรลูกนะฮะ
ไม่รู้
ฮะ
เราอยู่นี่สองวันลูก
<laughs> อ่ะก็คือจริงๆมันเป็นอาหารดีนะต้องบอกเลยนะแต่เราอาจจะแบบไม่ค่อยเป็นอ่ะเออเดี๋ยวนี่นี่รอนี้รอนี้
มาม่าโอเคนะ มาม่า happy นะ
happy เหรอ
ใช่
ผมมา happy อยู่คนเดียวเออป๊ารอ happy อะกายเนี่ยเรือฮิดะ
กินอะไรแบบนี้
ไฮไลท์ของเราวันนี้นะฮะนี่เลยฮะ ฮิดะ beef นะฮะอ่ะ
เตรียมจะอร่อย
เป็นไง คุณเกสกินอยู่ใช่ไหม อือหือเป็นไงฮะ ฮะ <laughs> เนื้อฮิดะ
ขอบนโต๊ะได้ไหม
พวกพวกนี้เนี่ยแบบว่าปากสูงนะกินแต่ของดีๆ อ่ะเดี๋ยวจบคลิปในวันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเล่นหิมะแล้วก็ไปชาไปแช่ออนเซ็นกันดีกว่านะอ่ะไปก่อนนะคะกับ hotel อะไรนะ Okuhida Garden Hotel ค่ะอ่ะบ๊ายบายค่ะ
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย